ใส่พริกป่นสักหน่อยนะคะ ข้างนอกลมบันเทิง บันเทิงเริงใจมากเลยเมื่อกี้เปิดประตูเข้าบ้านมา ลมกับพัดปลิว นี่ เหมือนตัวเองจะผอมอะไรอย่างนี้ ตอกไข่ใส่ลงไปด้วย เนี่ย ภาษาบ้านแม่จ๋าเขาจะเรียกหูบ มันจะแบบอย่างเงี้ยนะ หูบ ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้นะคะ เป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นนะคะ วันนี้ก็ใส่ตามใจฉันเลยเนาะนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะทุกคน เป็นวุ้นเส้นแล้วก็ผักก็คือเป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ดแชมปิญองเนาะ ไม่ไม่ใช่เห็ดที่แม่จ๋าไปเก็บมานะจากป่านะคะ เป็นเห็ดแชมปิญองเนาะนะคะ ก็เป็น ใส่น้ำซอส ที่สำเร็จรูปนะคะ เป็นน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะ แต่ว่าก็ใส่ผักใส่อะไรก็เท่าที่เรามีในบ้านนะคะ มา มากินด้วยกันนะคะทุกคน ใส่พริกป่นสักหน่อยนะคะ เพิ่มความ สตรองนะคะ มีไข่ด้วยเด้อนี่ ก๋วยเตี๋ยวมีไข่ด้วยเด้อ คือใส่ตามใจฉันนะคะ โอ้ยพูดไปคือน้ำลายไป เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน อ่ะ เดี๋ยวเราล่องคอกันก่อนแล้วกันนะคะ เฮ้ย ที่ขาดไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวมันจะต้องมีกากหมู อู้ลมข้างนอกแบบบันเทิงมากทุกคน ข้างนอกลมบันเทิง บันเทิงเริงใจมากเลย เมื่อกี้เปิดประตูเข้าบ้านมา ลมกับพัดปลิว นี่ เหมือนตัวเองจะผอมอะไรอย่างนี้ มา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  ลมแรงมากๆ มาทุกคน วุ้นเส้นนะจ๊ะ ผักใบเขียวเราไม่มีใส่เลย มีนิดนิดหน่อยหน่อยใส่ต้นหงต้นหอมอะไรก็ว่ากันไป มาจ้ะ พอได้ พอได้ พอแก้ขัดไปได้ อากาศหนาวๆกินร้อนๆนะคะ อุ่นท้อง มีดี้ด้วยเนาะ มีฮอดปลาหมึก ก๋วยเตี๋ยวตามใจฉัน ลูกชิ้นปลาของโปรด <laughs> ตอกไข่ใส่ลงไปด้วย เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ ใส่สีขาววันนี้กลัวมันกระเด็น <laughs> กลัวมันจะกระเด็นเปื้อนเสื้อ กินแบบระวังมากกลัวมันจะเปื้อน มันจะกระเด็น อืม วืดวืดวืดมากเลยลมข้างนอก ก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ <laughs> ของร้อน ของร้อนมันก็อาจจะมีเสียงซดดังหน่อยนะคะ ภาษาบ้านแม่จ๋าเขาจะเรียกหูบ มันจะแบบอย่างเงี้ยนะ หูบ เพราะว่าถ้าของร้อน แล้วเราซดแบบนั้นมันจะทำให้มันเย็น อาหารมันเย็นลงนะคะ มันจะได้ไม่ร้อนมากในปากเรา เป็นความเชื่อ <laughs> ในด้านหนึ่งนะ บางมุมมองเขาก็จะบอก เออโห ซกมก กินเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้สะดวกสบายเยอะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะ อาหารการกิน ใครทำกับข้าวไม่เป็นทุกวันนี้ไม่ต้องกังวลเลย ไม่มีปัญหา อะไรเขาก็ทำสำเร็จรูปแทบจะแบบว่าให้แทบจะทุกอย่างแล้วเนาะ มีออกมาขายเนาะ อย่างก๋วยเตี๋ยวนี่ จะได้กินไหมเล่าสมัยก่อน ถ้าไม่ไปซื้อเขาที่ร้าน แล้วก็ถ้าทำไม่เป็น ถ้าทำเองก็โอ้โหงานใหญ่ ทำก๋วยเตี๋ยวแต่ละทีนี่งานใหญ่มาก เดี๋ยวนี้สะดวกง่ายสบาย มีน้ำซอสให้ ใส่น้ำซอสลงไปก็เป็นเป็นรสชาติก๋วยเตี๋ยวละ บางบางยี่ห้อก็เป็นแบบว่า ทุกสิ่งอย่างสำเร็จรูปมาในหนึ่งซองเลยเนาะ เหมือนแบบมีเส้นมีอะไรให้เพียบเรียบร้อยในซอง สะดวกสบายทุกวันนี้ ซดน้ำจังหน่อยก่อน เดี๋ยวจมเด้อ อืม รสมากรสมาก อยากกินอะไรก็ได้กินง่ายๆทุกวันนี้ของสำเร็จรูป เยอะสะดวกสบาย สลับมือก่อนกินช้อนแล้ว อืม อืม โอเคค่ะ เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะเอ่อก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเอ่อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกวุ้นเส้นของเราเนาะก็อิ่มหนำสำราญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมากินด้วยกันอีกนะคะ เพราะว่าของ เอ่อช่องนี้นะคะ ของแซ่บของนัวของอร่อยช่องนี้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วอย่าลืมมาพบกันใหม่นะจ้า มีความสุขทุกท่านทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากมาย บ๊ายบาย